โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้มใช่ไหมครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม GTA 5 กันอีกแล้วครับผมพบกับเจ้าเทรเวอร์คนเดิมเฮ้ยวันนี้ทำอะไรกันดีแน่นอนละอยู่กับผมเทรเวอร์น่ะ ผมก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะเดี๋ยวจะไปหาช่างอั๋นเหมือนเดิมนั่นแหละเดี๋ยวโทรหาช่างอั๋นก่อน ฮัลโหลช่างอั๋น อยู่ไหนเนี่ยก็อยู่ข้างหลังมึงในเทรเวอร์อ้าวไหนหลังไหน ไหนข้างหลังไม่เห็นเลยหันหลังมาสิไอ้เทรเวอร์อ่ะหลังไหนนะ เอ้าช่างอั๋นโอ้โหวันนี้ไม่ต้องไปหาเลยมาหาถึงที่ว่าไงช่างอั๋นสบายดีหรือเปล่าไม่ค่อยสบายเท่าไหร่รู้สึกว่ามันมีคนติดเงินฉันอยู่นะมันยังไม่ได้จ่ายเลยโอ้ช่างอั๋นเงินเดือนผมยังไม่ออกเลยอ่ะ ช่างอั๋นก็อย่าเพิ่งรีบสิว่าแต่ช่างอั๋นมาถึงนี่มีอะไรหรือเปล่าก็ไม่มีอะไรหรอกนะแต่ว่าฉันมีรถเจ๋งๆจะให้นายมาลองสักหน่อยพอดีฉันเพิ่งจะ ออกแบบเสร็จเมื่อกี้นี่เองเลยนะนายช่วยลองเอาไป test ให้ฉันหน่อยได้ไหมดูซิว่ามันขี่ดีหรือเปล่าถ้ามันขี่ดีเนี่ยฉันก็กะว่าจะทำขายสักหน่อยนะโอ้ยได้เลยช่างอั๋นว่าแต่มันคือรถอะไรอ่ะฉันตั้งชื่อมันว่าไอ้บับเบิ้ลบีนะมันเป็นมอเตอร์ไซค์4ล้อนี่ เป็นยังไงดูซิ เท่หรือเปล่าอุ้ยช่างอั๋นโคตรเท่เลยว่ะ ไอ้นี่มันบับเบิ้ลบีเหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหทุกคนนะและนี่ก็คือรถ มอเตอร์ไซค์นะครับผม มีสัญลักษณ์ Volkswagen ด้วยนะครับผมน่าจะเอามาจากรถเต่านะทุกคนอันนี้มันฝากระโปรงรถเต่าปะเนี่ยช่างอั๋น ใช่แล้ว ฉันดัดแปลงมานิดหน่อยนะ เฮ้ยเหรออุ้ยโคตรเท่เลยว่ะ โอ้ทุกคนเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูข้างในเนี่ยข้างในตรงนี้ ทุกคนเห็นเครื่องยนต์ไหม นี่อุ้ยสี่ลิ้นว่ะ <laughs> สี่ลิ้นทุกคนเครื่องยนต์ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เป็นเครื่องยนต์มอไซค์ที่แบบว่า ฟิลฟาวน่าดูเลยนะครับผมออกแบบมาคล้ายๆรถเต่าอ่ะทุกคนรู้จักรถเต่าไหม นั่นแหละคล้ายๆกับรถเต่าเลยนะทุกคนไฟหน้านี่ก็เป็นไฟหน้ารถเต่าเลยนะเนี่ยมีโลโก้ Volkswagen อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผม โคตรเฟี้ยวโคตรเฟี้ยว แล้วดูฮะ เป็นเครื่องยนต์แบบ4ลิ้น4สูบเนี่ยครับผมแต่เป็น4สูบเล็กเนี่ย เข้าท่าดีว่ะทุกคน มีถังน้ำมันตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะครับผมอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไอ้เนี่ยไอ้เงินเงินนี่ไม่รู้คืออะไรนะนี่ไฟท้ายแบบนี้ด้วยนะครับผม โคตรเจ๋งนี่มีป้ายทะเบียนอยู่ตรงนี้นะครับเบาะน่ารักมากเลยอ่ะดูดิ <laughs> โคตรเท่มี4ล้อนะครับผม เฟี้ยวฟ้าวอ่ะทุกคนดู เจ๋งมากเจ๋งมากได้เลยช่างอั๋นเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดูนะแต่ไม่รู้ว่า มันสามารถ อัด2ได้เปล่าวะ ถ้าวิ่ง2คนได้นี่มันจะดีมากเลยนะเดี๋ยวผมจะลองแบบว่าใช้ mod บอดี้การ์ดดูนะครับผมใช้ mod บอดี้การ์ดทำให้ช่างอั๋นมานั่งกับเราดิปึ๊บได้ไหม ไม่ได้ว่ะแสดงว่านั่งได้คนเดียวนะฮะไม่เป็นไรคนเดียวก็เฟี้ยวได้แต่ว่าซ้อน2น่าจะเฟี้ยวกว่านะทุกคนนี่ทุกคนซ้อน2มันน่าจะเฟี้ยวกว่า <laughs> ไปครับทุกคนนะ นี่มาดูที่ว่ารถคันนี้นะครับเจ้าบับเบิ้ลบีเนี่ยมันจะวิ่งได้เร็วแรงสักแค่ไหนกันเชียวนะครับผม ไปฮะดูฮะโอ้โหโอ้โหช่างอัน รู้สึกว่า handling มันปัดไปหน่อยว่ะเอ้ยเทเวอร์มึงขับดีๆดิกูเวียนหัว นี่ขับดีที่สุดแล้วเนี่ยรถช่างอันนั่นแหละมันวิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยโอ้ไปฮะสับเกียร์4วิ่งไป100 กว่าครับผมไม่ธรรมดานะรถคันนี้ ไปครับผมยิงยาวไปฮะ รู้สึกว่าจะมี4เกียร์นะครับผม วิ่งกัน130อะฮะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นี่เดิมๆนะเนี่ย ช่างอั๋นเอาเครื่องอะไรมาใส่วะโอ้ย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  รู้สึกว่ามันจะวิ่งตรงๆยากนิดนึงเนี่ยครับผมเวลาเลี้ยวมันจะแบบ เลี้ยวเลยอ่ะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยทำให้มันแบบ handling แบบมันแปลกๆอ่ะทุกคน มันเหมือนจะขับเจ็ตสกีอ่ะ <laughs> แรงแต่ว่าแรงดีนะ แรงจัดประหลัดบอกเลยนะครับผมนี่ยาวไปขึ้นทางด่วนนะอ๋อ ยกล้อได้ไหม ยกล้อไม่ได้ว่ะช่างอั๋นมีในตัดปะเนี่ยมีดิเทเวอร์ลองดูจัดไปช่างอั๋นในตัด มันแรงเกินไปว่ะช่างอั๋น มันแรงเกินไปในตัด โอ้ โคตรแรงโคตรแรง นี่ในตัดอีกรอบนึงโอ้โหไปแล้วทุกคนนะ โอ้สุดยอดวิ่ง200 กว่า สุดยอดในความแรงครับทุกคน สุดยอดเลยนะ เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวนี่เดี๋ยวเราจะขี่ลองขี่ไปเรื่อยๆดูนะครับผมว่ามันเลี้ยวยากนิดนึงว่ะทุกคน มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่เท่ดีนะแต่ว่ามันเลี้ยวยากนะครับผม สำหรับใครที่อยากจะไปเล่นนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้นะครับ นี่คันนี้เฟี้ยวฟ้าวดีนะทุกคน มันเหมือนรถของเล่นน่ะทุกคนนะมันไม่เหมือนรถมอเตอร์ไซค์เท่าไหร่ <laughs> เอ้ยช่างอัน <laughs> ช่างอันขึ้นมาเร็ว เทเวอร์กูไม่ไปกับมึงละ ไปกับมึงกูตายแน่เลย โอ้ช่างอันขึ้นมาเถอะขึ้นมาเถอะขอร้องนะขึ้นมาเถอะนะเนี่ยมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาระดับผมละไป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  เดี๋ยวเราจะเอาคันนี้ไปแต่งกันดูนะครับดูซิว่าคันนี้มันจะสามารถแต่งอะไรกันได้บ้างนะครับผมไปครับอย่างซิ่งอย่างซิ่งพาช่างอั๋นซิ่งก่อนจังหวะนี้โอ้โห เฮ้ยมันแรงอยู่นะเดิมๆนี่วิ่ง130 140เลยนะแต่ว่านี่ จังหวะที่มันจะเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม มันก็เลยทำให้ มันหมุนนะครับผม ด้วยความที่ว่าตัวรถมันสั้นด้วยหรือเปล่าอันนี้ น่าจะเกี่ยวนะครับ พอตัวรถมันสั้นเวลามันเลี้ยวเลย <laughs> ขอโทษครับพี่ <laughs> เวลามันเลี้ยวแล้วแบบเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยนะครับผม นะแต่ต้องลองดูต้องลองดู เดี๋ยวเอ้ยควันขึ้นแล้วว่าช่างอั๋น จะไปถึงอู่ไหมเนี่ย <laughs> ไหนลองไอ้ตาสักทีหนึ่งดิ ในตาโอ้ <laughs> ช่างอั๋นไปนู่นแล้ว ไปไหนแล้วอะ เอ้ยช่างอั๋น ช่างอั๋นมาคนเดียวเฮ้ยช่างอั๋นไฟไหม้ไฟไหม้ ช่างอั๋น ไม่นะช่างอั๋นเดี๋ยวผมโทรเรียกรถพยาบาลให้ไม่นะช่างอั๋นโอ้ไม่ ช่างอั๋นจะตายไม่ได้นะเดี๋ยวผมโทรเรียก911ให้แล้วกดโทรออกยังไงวะเนี่ยโทรศัพท์ทำไงดีช่างอั๋น ช่วยด้วย ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยดี <laughs> ช่างอั๋นตาย ช่างอั๋นตายแล้ว เออพี่ ครับพี่ครับ พี่มาช่วยช่างอั๋นหน่อยพี่ อ้าว ช่างอั๋นย่างโดนย่างไปแล้ว <laughs> ช่างอั๋นโดนย่างไม่เกรียมไปแล้วโอ้ไม่นะช่างอั๋น โอ้ไม่ มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันจะสามารถแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปหาช่างอั๋นกัน รถคันนี้ไม่สามารถ modify ได้ช่างอั๋นช่างอั๋นออกมานี่หน่อยสิช่างอั๋นทำไมรถคันนี้มัน modify ไม่ได้ช่างอั๋นก็รถคันนี้มันเป็นรถพิเศษฉันเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เองว่าแต่ช่างอั๋นตายไปแล้วไม่ใช่เหรอช่างอั๋นไม่มีวันตายเว้ยมาเดี๋ยวฉันจะแต่งให้อันดับแรกเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปกันที่เมนู custom นะฮะซ่อมรถกันสักนิดนึงนะครับผมแล้วก็ไปที่ล้อนะเฮ้ยล้อเปลี่ยนได้เหรอ <laughs> ล้อเปลี่ยนได้จริงดิเกมมันจะเด้งไหมเนี่ย <laughs> กลัวเกมเด้งเหลือเกินไอ้ยาเฮ้ยใส่ล้อ TE ได้ว่ะทุกคนดู นี่ใส่ TE 37ได้ <laughs> แล้วไม่ใช่ TE 37ธรรมดานะครับผมรถเรานี่เป็นดิสเบรกนะครับผมเป็นดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนี่ยโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวอ่ะทุกคน มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวปรับ engine เป็นเลเวล4นะครับผมใส่เบรกใหม่นะครับแล้วก็แต่งให้มันแรงกว่าเดิมอ่ะนะครับผมดูซิเปลี่ยนสีได้หรือเปล่า ไหนขอลองดิเฮ้ยเปลี่ยนสีได้ บับเบิ้ลบีมันต้องสีเหลืองบ้างทุกคนมันต้องสีเหลือง หาสีเหลืองก่อน yellow นี่ เป็นสีเหลืองนะครับเอ็กต้ามีอะไรไหมไม่มีมีเทอร์โบมีไฟซีนอน อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวผมปลดล็อกความเร็วก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ปรับ torque ปรับม้าอะไรดีคือยังไม่ได้ปรับนะครับเดี๋ยวลองวิ่งแบบนี้ก่อนนะฮะสรุปคือเปลี่ยนสีได้นะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนล้อได้ด้วยนะครับผม ช่างอั๋น ไปกับผมอีกรอบเปล่า กูไม่ไปแล้วเทเบอร์มึงไปคนเดียวเลยไม่อยากโดนไฟคอกอีกโอ้ได้ช่างอั๋นไปคนเดียวก็ได้ นี่แต่งมาเพิ่มแล้วนะครับผมดูสิอุ้ยอุ้ยอุ้ย เพิ่งออกจากอู่พังเยอะกู ดูความแรงครับดูความแรง ไปฮะโอ้สับ3สับ4สับ5เปลี่ยนเกียร์ใหม่แล้วนะครับผมดูซิว่าจะวิ่งแรงกว่าเดิมไหมเนี่ยเป็นเครื่องเวล4นะครับ โอ้แต่ว่ามันวิ่งตรงๆไม่ค่อยได้ว่ะทุกคน ไปฮะวิ่งกัน130 140ว่ะแรงขึ้นกว่าเดิมประมาณ10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกวิ่งทางแบบไม่ดีแล้วคือแบบมันเป็นแบบนี้เลยอะ ตูดยกนะครับผม รู้สึกว่าขับยากกว่าเดิมเยอะเลยเนี่ย อ่ะเฟี้ยวฟ้าวอยู่เฟี้ยวฟ้าวอยู่ทุกคน เอ้ยอยากพาสาวมาซ้อนมาทุกคนนะช่างอั๋นไม่มาเดี๋ยวผมพาสาวมาซ้อนก็ได้ไม่ต้องห่วงแล้วจ้าน้องสาวเดี๋ยวพี่จะพาซิ่งเองไปครับผม ระวังหมวกปลิวนะน้อง รถพี่แบบว่าโคตรแรงว้าว เดี๋ยว รถไปแล้ว กดขึ้นไม่ได้ด้วยอ้าวงานเข้าแล้วทุกคน รถเรากดขึ้นไม่ได้ เดี๋ยว เอากดขึ้นรถไม่ได้ด้วย ทำไงดีวะเนี่ย เดี๋ยวผมใช้อันนี้ด้วยกัน teleport to นี่ เอาวิ่งไม่ได้ด้วย วิ่งไม่ได้ตกฉากเอา ไปกดอะไรวะเนี่ย ไปครับผมวิ่งกันต่อวิ่งกันต่อ ไปกด spawn แดกมีเฉยเลยวะ <laughs> มาครับผมไปวิ่งกันต่อครับผม มาดูซิว่ารถเรามันจะแรงกว่าเดิมสักแค่ไหนกันเชียวนะครับกับเจ้าบับเบิ้ลบีเนี่ย รอนอน140นี่น่าจะถึงอยู่ ตรงนี้ทางโค้งดูซิเลี้ยวดีไหมโอ้โห เสียดายอย่างเดียวนะครับคันนี้คือมันเลี้ยวไม่ดีนะครับผม ใครที่แบบว่าปรับ handling เป็นนะลองไปปรับในไฟล์ handling ดูนะครับมันจะได้แบบเลี้ยวดีๆกว่านี้นะว้าว โอ้ยโอ้ย กระเด็นมาข้างล่างกันเลยทีเดียว แล้วรถหายไปไหนอะ อ๋อรถยังอยู่ <laughs> สาวสวยบอกรถยังอยู่ โอเคสาวไม่ตกก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปขับเล่นแบบว่าแถวชายหาดกันดีกว่าทุกคนไปรถคันนี้มันเหมาะสำหรับแบบว่าเอามาวิ่งแบบชิวๆนะวิ่งเร็วๆแล้วมันค่อนข้างที่จะควบคุมได้ยากนะครับผม เราก็จะพาสาวๆนะครับมาเล่นน้ำกันนะครับผม ว่าไงจ้าน้องสาว พี่ยังไม่รู้จักชื่อน้องเลยน้องชื่ออะไรอ่ะ หนูชื่อแนนซี่ค่ะโอ้สวัสดีน้องแนนซี่เดี๋ยววันนี้พี่จะพามาเล่นน้ำมันนะโอ๊ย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 พี่คะพี่คะขับรถดีๆหน่อยได้ไหมคะ พี่ขับดีที่สุดแล้วน้องแต่ว่ารถมัน ควบคุมไม่ค่อยดีเท่าไหร่เองอะน้องนะ อันนี้พี่ก็ต้องขอโทษด้วยนะที่พี่ขับรถไม่ดีนะไม่เป็นไรค่ะพี่หนูให้อภัย <laughs> กูเกลียดเสียงตัวเองมากเลย <laughs> เนี่ยถ้าคันนี้แบบว่ามันวิ่งบนน้ำได้มันจะดีมากเลยนะมันจะเป็นรถเหินแบบวิ่งบนน้ำบนบกได้อะไรเงี้ยแต่ว่าเมนยูน่าจะทำได้อยู่นะทุกคนผมเคยเห็นในโหมดเมนยูอ่ะมันจะมี สามารถวิ่งบนน้ำได้อะทุกคนนี่มันเขียนว่า dry on water นะครับมันจะทำให้รถเรานะครับผมสามารถวิ่งบนน้ำได้นะครับ นี่ มันไม่เชิงวิ่งบนน้ำหรอกนะแต่มันคือจะแบบมันจะลอยๆแบบเนี้ย มันจะลอยๆแบบเนี้ยทุกคนเลย <laughs> รถมันวิ่งแปลกๆอ่ะทุกคนมันทำไมวิ่งแปลกแบบนี้เนี่ยนี่ อ้าวรถพังไปแล้วมั้งเนี่ยโดนน้ำเยอะจัดเนี่ยครับผมเป็นไงน้องรถพี่เฟี้ยวฟ้าวหรือเปล่า นี่ถ้าติดปีกนี่บินไปแล้วนะครับผมแต่นี่มันก็เหมือนบินอยู่นะเนี่ยเอาจริง <laughs> โคตรเท่เอา รถติดมาทุกคนเดี๋ยวเราจะไปออกทริปกันนะครับกับสาวๆนะครับผมดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแหวนแหวนแหวน <laughs> เอาล่วงไปแล้วหนึ่งคน <laughs> ขับดีๆหน่อยน้องรถมันแรง ขับดีๆหน่อยขับดีๆหน่อยไปครับผมแหวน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  <laughs> ชนไปแล้วอีกหนึ่งคันนะครับผม ไปกันต่อไปกันต่อคือรถมันค่อนข้างจะเลี้ยวยากนิดนึงนะครับ AI มันก็เลยขับแปลกๆนะครับผมหวานหวานหวานไปไปไปเฮ้ยเลยคันนั้นไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวจับมาก่อนจับมาก่อน มานี่มานี่ออกทริปออกทริปตามมาตามมา เอา <laughs> ล่วงไปอีกสองแล้วเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนเอาไปอีกสองแล้ว <laughs> ผมว่าวันนี้น่าจะไปไม่ถึงไหนว่ะดูแล้วเนี่ย <laughs> เอาขึ้นรถดิ ขึ้นรถดิรออะไรอีกเดี๋ยว ขึ้นรถขึ้นรถมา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 ขึ้นรถเร็ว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 นี่นี่ ดูดูดูแต่ละคนที่อย่างซิ่งเอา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  <laughs> คือมันยิ่งขับเร็วนี่มันจะยิ่งปัดนะครับต้องทำใจนิดนึงเนี่ยรถคันนี้ขับยากพอสมควรนะครับผม นี่พาสาวซิ่งพาสาวซิ่ง อ๋อไปครับออกทริปออกทริปขับไม่ต้องเร็วมากนะครับผมเดี๋ยวเขาตามไม่ทันกันนะ ไปครับแหม นี่นี่นะ <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องชนกันตายนะครับผมมาแข่งเปล่าแข่งเปล่า แข่งเปล่าแข่งเปล่าอยากแข่งเปล่านะนี่ นี่ ไปฮะไปฮะ นี่ <laughs> ดูว่า <laughs> <laughs> ผมว่าแล้วมันต้องมีคนล้มเลยครับผม โอ้แน่นอนครับรถเรามันแรงครับรถเรามันแรงนะดูฮะดูฮะมาอย่างเร็วมาอย่างเร็วจังหวะนี้ยังไงยังไงเอาปาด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 นี่เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อน ไปครับโอ้โหไปฮะดูฮะโอ้โหดิฟกันตลอดทางกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เรียบร้อยตายไปอีกหนึ่ง <laughs> เหมือนพา AI มาทรมานยังไงก็ไม่รู้ว่าทุกคน <laughs> โอ้แน่นอนจัดเลยครับผมไปเดี๋ยวเราไปติดในตัดกันดีกว่านะ น้องน้องอะไรนะจำชื่อน้องไม่ได้วะชิบหาย <laughs> น้องแนนซี่เดี๋ยวพี่จะพาติดเทอร์โบ 3 2 1 let's go shoot ไป โอ้โหแรงจัดแรงจัดแรงจัดน้องแนนซี่จับไว้จับไว้จับไว้โอ้ย จับไว้แน่น้องรถพี่มันแรง <laughs> และตอนนี้เราก็อยู่กันในสนาม drag meet นะครับเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าบับเบิ้ลบีของเราเนี่ยมาลองดูซิว่า จะแข่งสู้เขาไหวหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเราก็ยังมีระบบไนตรัสอยู่นะฮะอาจจะวิ่งสู้ใครไม่ได้ว่ะแต่ว่าน่าจะสูสีอยู่นะ แต่ถ้าไม่กดไนตรัสเนี่ยผมว่าแพ้แน่นอนนะครับผมเพราะว่ารถเราก็ไม่ได้แรงอะไรนะครับแล้วเราก็ไม่ได้ไปเพิ่มแรงม้าอะไรตรงไหนนะครับเพราะว่าเวลาเพิ่มแรงม้าไปแล้วเนี่ยมันจะขับค่อนข้างยากนะครับเนื่องจากว่ามันเลี้ยวไม่ดีอ่ะนะครับผมเราก็เลยไม่เพิ่มนะครับยิ่งถ้าเพิ่ม torque ไปนี่คือรถปั่นเยอะกว่าเดิมแน่นอนนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู รอคิวดูซิว่าจะได้แข่งกับใครนะครับผมมา เดี๋ยวก็รู้หมู่หรือจ่าเฮ้ยผมจะเอาไอ้แผ่นบ้านี่ออกก่อนว่ะ spawn แน็กมี่ทีไรมันมาทุกทีเลยว่ะไอ้แผ่นบ้าเนี่ย เดี๋ยว burn ยางก่อน burn ยางก่อนนี่หมอ burn ยางได้ด้วยนะจ๊ะทำไปเล่นไป มาครับผม จังหวะนี้ แข่งกับรถคุณปู่ครับ อยากดูซิว่ารถเราจะสู้เขาไหวหรือเปล่านะผมพร้อม พร้อมแล้วเจ๊ เจ๊พร้อมแล้วเจ๊ไม่ปล่อยสักที 3 2 1 let's go ไป อันนี้ยังไม่ติดในตัดนะครับผมนี่ยังไม่ติดในตัดนะครับผมลองดูซิว่าจะสู้เขาไหวหรือเปล่าครับวิ่งกัน120 130ไปกันแล้วจังหวะนี้รถคุณปู่ยังตามอยู่ครับ145กิโลเมตรต่อชั่วโมง150ไปแล้ว150ไปว่า <laughs> ไม่ โอ้ลดความก่อน โอ้ ลดความก่อนทำไงดี <laughs> แต่ว่ารถเราก็เข้าเส้นนะทุกคน <laughs> ดีนะสาวไม่ตกรถซะก่อนนะครับผมวิ่งกัน150กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะเกือบชนะรถคุณปู่ไปแล้วเมื่อกี้โอ้โหถ้าไม่ล้มก่อนนะบอกเลยว่าสบายนะเดี๋ยวไปลองใหม่อีกทีหนึ่งนะคราวนี้เราจะแบบว่าท้ารถแรงๆเลยทุกคนท้าพวกแลมโบรถสปอร์ตอะไรแบบนี้นะเฮ้ยเครื่องบิน ลบเครื่องบินออกก่อน เอาออกไปเอาออกไปบืนยางให้ยางมันมีอุณหภูมิสูงสักนิดนึงนะครับผม มาครับโอ้โหเจอแลมโบอ่ะ มาดูซิว่ารถแมงกะไซบับเบิ้ลบีกับแลมโบใครมันจะแรงกว่ากันนะครับผมพร้อมแล้วทุกคนพร้อมแล้ว จังหวะนี้พร้อมแล้วเจ๊ เจ๊พร้อมแล้วเจ๊ปล่อยเลย เอาละครับ 3 2 1 let's go ไปโอ้โห โอ้โหแลมโบวิ่งแรงว่ะจังหวะนี้ต้องในตัดแล้วทุกคนในตัดว้าวโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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  โอ้เกือบชนะแล้วในตัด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 โอ้ <laughs> ไม่ทันว่ะทุกคนรถมันหมุนก่อนเนี่ยโอ้ถ้ารถมันไม่หมุนนะบอกเลยว่ามีชนะแน่นอนเลยครับผมดีนะสาวไม่ล่วงรถด้วยนะ <laughs> ถ้าสาวล่วงรถนี่บอกเลยว่าโอ้โหตายแน่ๆเลยครับผมพี่เทเวอร์อ่ะพี่เทเวอร์ขับไม่ดีเลยอ่ะโอ้โหพี่ต้องขอโทษด้วยน้อง <laughs> รถพี่มันแรงเกินไปน้องนะ <laughs> รถแรงจริงครับรถแรงจริงเนี่ยถึงกันหน้าทิ่มกันเลยทีเดียวนะวิ่งไม่ถึงเส้นชัยสักทีเลยเนี่ยโอ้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 ยเบรกกันเบรกกันถ้าเอาคันนี้ไปแข่ง circuit นะบอกเลยว่าโอ้โห หากาก็บอกเลยครับเดี๋ยวไม่ได้ มาครับ เปิดยางเรียบร้อยพร้อมลุยพร้อมลุยเดี๋ยวมาลองดูเดี๋ยวมาลองดูอ้าวเจ๊ผมพร้อมแล้วเจ๊พร้อมแล้ว 3 2 1 ไป จังหวะนี้ครับผมสับ2สับ3สับ4สับ4แล้วก็สับ5 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปนะครับจังหวะนี้ใครจะชนะใครจะชนะ140 140สับเกียร์5 140 150 150กับแซงแซงเข้าเส้นชัยไปแล้วแต่กูไม่ถึงเส้นชัย <laughs> เย้ ชนะแต่ก็ยังไม่ถึงเส้นชัย <laughs> โอ้โห ดีนะน้องแนนซี่พารถเข้าเส้นชัยได้ซะก่อนนะครับผม <laughs> วิ่งยังไงให้ชนะแบบไม่ถึงเส้นชัยนะ <laughs> โอ้ยตกรถก่อนนะครับผมแหมรถมันแรงจริงครับผมกันนี้ <laughs> ก็อย่างที่บอกครับรถมันเลี้ยวยากนะครับผมขนาดวิ่งตรงๆยังไม่ถึงเส้นชัยเลยนะครับผมก็ใครที่แบบเก่งเรื่องปรับไฟ handling ก็ลองไปปรับกันดูนะฮะ <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับรถ บับเบิ้ลบี นะครับ Volkswagen Beetle อะไรสักอย่างนะครับผม ก็ออกแบบมาจากรถเต่าเลยนะครับผมประมาณนี้ให้ทรงเป็นคล้ายๆกับแบบรถเต่านะฮะ นี่ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ด้านล่างนะครับผมเอาไปโหลดมาเล่นกันนะครับลงไม่ยากนะครับลงแบบ add-on ธรรมดาเลยนะครับวิธีลงก็อยู่ในเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยฮะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนั่นเองนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบาย ไปกันเลยครับปอนจังหวะนี้ใครจะชนะแบบนี้มันต้องในตาแล้วผมในตา อี ฮูไปกันเลย โอ้โหคันนี้มันแรงจริงว่ะ <laughs> เอาอีกแล้ว รถไปนู่นแล้ว